กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสบอน เมื่อนี้มาป่ามาดงอีกแล้ว มากับพ่อหนูน้อยสองคนพี่น้องเอ้ย หากำลังเฮ็ดได้เห็ดน้อยหนึ่ง เห็ดเถาอีกเลย เห็ดตาบเถา <laughs> พ่อแต่ของเถาเถา มาสองคนเมื่อวานมากับลุงสามคน มื้อนี้มาสองเฒ่าแล้วมื้อนี้ ลุยสองคนเอา
อย่ามาพี่น้องอย่ามา
เพิ่นว่าเจอของแท้เพิ่นว่า
จ๊ะเอ๋ <laughs> สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน เจอเห็ดตาบใหญ่พี่น้อง หมานอีกแล้ว
ไหน ใส่
อันดอกใหญ่ อันดอกน้อย
โอ้ หมานเนาะเจ้า
โอ้ย สี่พี่น้องเอ้ย เห็ดตาบพี่น้อง เห็ดตาบ พุ่นดอกใหญ่ เดี๋ยวเอาก่อนพี่น้อง เอาก่อน อื้อหือ
คือว่าตีนยาวค่ะสอง
งามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เดี๋ยว ตาถือไว้ก็ได้ เอาภาพสี่ก็ โอ้ย ดอกนี้ยังกินเนี่ยนี่ ขาดครึ่งเลยเถอะเอ้ย ให้แต่ดอก หอยมาจัก
หาหมูดู เผื่อมีหอย
หอยเรือมาจัก
ดอกใหญ่พุ่นว่ะ
นี่พี่น้อง ของแท้
บานเลยเพอเวอร์อยู่ เขาได้เห็ดปวกน้อย เขาได้เห็ดปวกตาบ
แม่น มันก็เด้อ ขัดก่อน โอ้ย
นะ ตุกน้ำมันเก่านะ ฮะ กระตุกน้ำนะ
อ่ะ เก่านะ
มันหัวใส่เต็มหลังแล้ว ก็เราว่าเจ้าอันสีออกทางหลังซะดอก
มันไม่ขนาดนั้นหรอกคุณ
มาเจาะเบิ่งบ่อนเก็บวานนี่
วัดพี่น้องเอ้ย พออีแม่เฮ็ดตาบ
นี่ของเรากะ ดอกใหญ่อยู่แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว
ใหญ่ทำกันนี้ เออโอ้ยนี่ ดอกนี่มุ่นพี่น้องนี่ ดอกนี้ดอกน้อยนี่ จะสิซ้ำหนาของมัน มันแล้วพี่น้องมันแล้ว
อะไรหาดอกเขายันเต็มกระตา
ไม่เห็นไอ้เลี้ยงเจ้ากระดอกใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่หากมันอยากเฒ่านี่แหละ
เสียแต่เฒ่าพี่น้องมึงน่ะใหญ่ของเฮาอีก
ตัวลุ่ม ดอกลุ่มก็มีเด้อ
เออ ไปไปไปรออีกพี่น้อง
หอมจ้ะเนาะ
หอมหอมหอม
ไป
ไปรออีก
แน่มีดข่อย
จะได้ค่ะ นี่ขึ้นมาจังหน่อยคอยไปไกลเลยเจ้าห้องเด้อ นี่ขึ้นมาทางจังหน่อย เจ้าน่ะอย่าปาห้องอย่าลงพี่พี่น้อง
บ่เคยมา บ่ฮู้โคก ขี่รถมาจอดไว้ได้อันเที่ยงนาเขาเจ้า แล้วก็พากันย่างลงมา เจอของแท้อีกแล้วว่าซั่น แม่นติ ตอนนี้รู้สึกว่าหลงป่าเลยพี่น้องเอ้ย หาทางออกบ่เห็นเลย
พี่น้อง
แค่หมวยแค่ห้องคือเก่า ห้องน้อย หน่อไม้ก็เห็นมีแต่หน่อใหญ่ๆ
น้อย นี่ โอ้ย เข้ามาในก่อน เห็นห้อยเจียมเขาเจ้า เขาเจ้าคือบ่เอาเส้น คือแต่ลายมือบ่
แม่นแม่น
จูบมือเลย
เออ จุ่มหน่อยๆ นี่นะ มา มา ข่อยจัดการเอง
แม่นี่จัดการแล้วนี่ คิดว่าจะไม่เจอซะแล้วพี่น้อง นี่ มึงขาดไปถ่ายด้วย ว้ายพี่น้อง กดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ดอกไงทางในน่ะ ดอกไง นี่ เอาบ่เลย นี่ ดอกไง ดอกสูง มา เฮาสิถือกล้องมา แม่มินี่คนเก็บพี่น้อง
โอ้ย ข้างบน
แล้วเดี๋ยวมา จัดได้ไหม รออะไรอ่ะ เดี๋ยวจะมีมือที่สามมาช่วยเก็บ <laughs> เบิ่งคักเด้อ เอาเลิกๆ ลูกเฒ่า เบิ่งดู ยังจูมเนาะนี่เนาะ ป๊าดติโตเอ้ย พี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอด เพื่อสิเห็นนี่ก็ได้ จนหาทางเมือแล้ว ใครแม่นว่าเพาะทางนะ แม่นฮอดเฮือนแล้วปานนี้
รู้สึกว่าหลง
รู้สึกว่าจะหลงทางอีกแล้วพี่น้อง เปิดเบิ่งไงเด้อ ดอกตูม ดอกตีม เปิดเบิ่งคัก มาสิเห็นก็มาเห็นแล้วนี่เนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ย่างจนขาลา เอ้า มาเห็นเป็นเปลี่ยนนี่ อันนี้พี่น้อง ดอกใหญ่ยังใครได้เนาะ นี่กำลังกุบตัวนะทางใน ปาดที่เท่า คักอีหลีนี่ โอ้ อื้อหือ ตีนยาว กระเนื้อดเลยพี่น้องเอ้ย มาทางนี้เนาะ โอ้ โอ้ ไม้แทงตาแท้ๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ๋ย นี่ ข้อยเหลียวเห็นดอกในผู้ใด ดอกใหญ่ผู้อยู่ในผู้ ดอกน้อยบ่ทันเห็นครับ เดี๋ยวเขาเห็นดอกใหญ่อยู่ในผู้ นี่พี่น้องนะ นี่ ของแท้ ของแท้ ลุ้น รอลุ้น รอลุ้น จักสิหมู่น้อยหมู่ใหญ่ปานใดล่ะพี่น้องเอ้ย รอลุ้นนำกัน มีทั้งกุบ มีทั้งจูม มีทั้งบาน อยู่นำกัน ในหมู่เดียว สะเบิ่งคักเด้อแม่เด้อ สะเบิ่งคักเด้อ เอาให้เบิด ปาไว้ให้มันบาน มันไกลคนอย่ามันเน่า ไปเอาเบิ่งตัวเห็นซะก่อน จักสะเบิ่งนำหลัง แม่น้อยหมุนเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ เบิ่ง ถือหมวกเข้าไปให้เพิ่นก่อน เอ้ย ถือหมวกวะ ถืออันตา เห็นฮอยเขาเจ้าจิ้มอยู่ได้แม่ลอยเอ้ย เออ แสดงว่าเขาเจ้าเอา เขาเจ้าบ่ได้มาลำนี่ เนาะ ฮอยเขาเจ้าจิ้มอยู่ได้นี่นะ นี่นะ ฮอยเขาเจ้าเก็บนี่พี่น้องนี่ นี่ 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 ยังเป็นฮอยตีนเห็ดอยู่นี่ เออ นี่นะแม่ลอยนี่ เออ ฮอยเขาเจ้าเก็บอยู่พี่น้องนี่ พี้เด้อแม่ลอย พี้เด้อ โน่นพี้ พี่น้องเอ้ย เทิงผู้ใดบ่ เขาเจ้าเก็บแล้วเขาเจ้าบ่ได้มาลำ มา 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 โทษ โทษพี่น้อง โทษ ฮอยเขาเจ้าเก็บอยู่ เจ้าบ่ได้มาลำ พอดีเฮามาพ้อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นความโชคดีของเฮา เฮานึกว่ามื้อหนึ่งซะดอก มาแล้วพัดเจอแม่ฮ้างคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> นึกว่าได้ผู้สาวโสดซะดอก สุดท้ายเป็นแม่ฮ้างลูกสอง ให้เบิดเด้อ นี่ทางนี้อยากเน่าเลยเนี่ย ยืนยังเซ แค่นั้นเขาเก็บมื้อนี้นะ เขาเจ้าเอาเบิดแล้วเนาะ เขาเจ้าเก็บตั้งแต่สงสัยมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย สงสัยมื้อวานนี่แหละ นี่ซุมนี่นะบ่ทันได้พ้นนี่สงสัย ก็เป็นความโชคดีของเฮา ได้มาเก็บตื่ม <laughs> หลายเติบบ่ อ่ะ สะเบิ่งก่อน สะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หมดหรือยัง
ดมเบิ่งรู้จักแหละ
ดมบ่
เห็ดละโงก
ฮะ
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก
เห็ดตาบ
สบายดีท่าแม่
สบายดี กำลังสิล้างเห็ดลูก เอาเห็ดมา
มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แม่นี่ เห็ดตาบเพิ่นได้นะ
<laughs>
อันนี้เห็ดกินเบิด เออ หอยกินเบิดนะ ดอกจังใหญ่จังบีเนาะ
แม่น
มันก็ดีป๊าด จุ่ม
<coughs>
ตาบ
ดอกใหญ่คักอีหลี เสียแต่หอยกินหมดพี่น้องเอ้ย
ได้บ่หลายดอก
ปวกได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ได้น้อยหนึ่ง
เห็ดอันนี้แหละ
ทั้งเห็ดตาบเห็ดหยังก็พอดีได้แกงหนึ่งหั้นแหละพี่น้องเนาะ
ได้แกงนี่ หนึ่งดอก
โอ้ เห็ดตาบแกงแซ่บแท้ๆเลยนี่ เขาเจ้าฮ้องเห็ดตาบหนังบ่แม่น
เขาฮ้องเห็ดตาบทอกอันนี้ เห็ดตาบขาวนี่สองดอก
เห็ดตาบทอกเนาะ
สองดอกนี่เห็ดตาบทอก
มันอยากแดงๆนี่บ่เห็ดตาบทอก
เออ มันอยากแดงนี่คือเห็ด
เออ สีบ่คือกันเด้พี่น้อง สีอยากดำๆ อันนั้นสีขาว
มันละลายแท้
เออ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดตาบทอก
ๆ เออ เขาเอิ้นเห็ดตาบทอก
ทอก เห็ดตาบทอก ตาบทอก ตาบทอก พี่น้องเอ้ย
เห็ดไข่หน้าโคกมันน่ะ
บ่เห็นจักดอก เห็ดไข่อึดคัก
มันบ่ทันเขาดอก มันใกล้ เขามาอยู่ใกล้ เดี๋ยวนี้นะ เขาใกล้
นาเขาเจ้าใกล้เนาะ เถียงเขาเจ้าใกล้
ตื่นมาเขาก็ไปหาแต่เด็กเจ้าเพื่อเจ้าสิออก ท่านเขาก็
เถียงนาเขาเจ้าใกล้
ตะกี้เขาก็อยู่ประจำ เอาไปเช้าให้
เด้พี่น้องเนี่ย ถ้าแม่สิล้าง
ปลาหวายเด้ตะกี้นะ
จักเพิ่นสิเฮ็ดเมนูได้ดอกมื้อนี้ก็ได้
ปลาหวายนั่นหลายแท้ๆ เดี๋ยวนี้บ่มีฮอดหุ่นมัน
บ่มีแล้วซุมื้อนี้
เบิดคัก
ดับคักดับแน่
เห็ดนี่เลือกเอาแล้ว เห็ดละโงกอยู่มากระปั้นกระปั้น
เออ ดอกน้อยนี่เตะถิ่มหมดแล้วเนาะ
ดอกน้อยนี่บ่เอาแล้ว
บ่เหลียวเบิ่งซ้ำ
คันมันออกตามโพนขาวหุ้งอยู่แหละ โพนเก่าๆ นี่นะ
แต่แม่เว้าตั้งแต่คราวเฮายังน้อย หรือว่าเฮาบ่ทันเกิดใช่บ่เจ้าแม่
เกิด เจ้าบ่ทันเกิด
เฮาบ่ทันเกิดซ้ำ ป้า ตั้งแต่ 30 กว่าปีที่แล้วพี่น้องเอ้ย ป่าไม้เนี่ยก็ยังอุดมสมบูรณ์เนาะ แต่คราวแต่กี้
มันป่าไม้ก็นะ เดี๋ยวนี้มัน
ฟ้าฝนก็มาตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย เห็ดฮอน แนวอยู่แนวกิน เพียบ
อยู่ป่าไม้ก็บ่ยัง
ซุมื้อนี่โอ้ย อึดอยาก หาสิแกงก็สิ่งยาก นี่ เห็ดปวกก็ได้ดอกน้อยได้
ปวกคาราพุ่นแหละจังได๋พอแกง
นี่ ตัวจูมก็มีนี่ อันนี้หมู่เดียวกัน
เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกกันเฮาบ่
จักแหละ
เป็นดอกเดียว
ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปนี้ ขอบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องปองปายสุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง
เห็ดปวกดิ
จักแหละ บ่เป็นท่าถิ่มได้ เห็ดตาบบ่จ๊ะ
เห็ดตาบ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดี สำบายดี